สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Helog นะครับ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ซีรีส์ใหม่จากทาง Helog นะครับ ก็คือ Story Room Helog บอกเล่านะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอนะครับ หรือว่า gadget ต่างๆที่อยู่รอบรอบรอบตัวเรานะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นในแบบที่ง่ายๆ สบายๆนะครับ แล้วก็ผมใช้ได้ทุกคนก็ต้องใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ Story Room Helog บอกเล่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไมโครโฟนไดนามิกตัวหนึ่งก็คือไมโครโฟน FiFine K หกห้าแปด นะครับ ก็จะมาบอกเล่าในการใช้งานไลฟ์สตรีมบันทึกเสียงนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็สมควรแล้วนะครับที่จะมาบอกเล่านะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะใช้งาน <laughs> แต่ว่าก่อนที่จะเล่ากันเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องแบบแนะนำกันก่อนนะครับ คือไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ USB ไมโครโฟนครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นไมโครโฟนจาก FiFine เช่นเดียวกันนะครับ ชื่อรุ่นว่า เค หกเจ็ดแปด ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเป็น USB ไมโครโฟนที่ผมใช้ไลฟ์สตรีมแล้วก็ใช้ในรูปแบบของ Call Meeting เนี่ยชอบมากนะครับ เนื่องจากว่า USB ไมโครโฟนแบบนี้นะครับ จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่ควรจะต้องมีนะครับ หลักๆเลยก็คือ ตัว mute นะครับ ตัว mute เสียงนะครับ ตัว mute เสียง อันที่สองคือตัว volume นะครับ ปรับเสียงของไมโครโฟนนะอันที่สามคือ volume ปรับหูฟัง และที่สำคัญก็คือต้องมีช่องเสียบหูฟังนะอันนี้นี่คือช่องเสียบหูฟังนะครับ เอ่อ ไมค์ตัวนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเราใช้อยู่ใน home stu ง่ายๆเนี่ย เราตั้งบนโต๊ะแล้วก็พูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ย ในความที่แบบสบายเนี่ย มันก็จะมีเสียงรบกวนอื่นๆมาก เนื่องจากว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคอนเดนเซอร์นะครับ เสียงมันจะรับรอบด้านหน่อยๆนะครับ เปิดพัดลมเปิดแอร์เนี่ยก็อาจจะเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าไมค์ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือเป็นไมค์ของ FiFine นะครับ ชื่อรุ่นว่า เค หกห้าแปด เป็นไมค์ไดนามิกรุ่นแรกของทาง FiFine ที่ผลิตมาณตอนที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นี้นะครับ โห รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับ คุ้มค่ามากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละสเต็ปแบบรวดเร็วนะครับ ว่าไมค์ตัวนี้มันจำเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างภายนอกกันก่อนนะครับ อ่ากล่องก็คือกล่องนี้เลยนะครับ เป็น FiFine K หกห้าแปด Podcast Microphone แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้อง Podcast หรอกครับ ใช้บันทึกเสียงใช้ไลฟ์สตรีมเล่นเกมเนี่ยได้เลยนะครับ และที่สำคัญคนที่ยังไม่ยังไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไง คือตัวกล่องกับตัวรูปของไมค์เนี่ยใกล้เคียงของจริงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าทำมาของจริงเป๊ะเลยนี่แบบโหเจ๋งเลยนะครับ เราก็ ก่อนซื้อเราก็สามารถเทียบได้ว่า เอ้ย ไมค์มันใหญ่แค่ไหนนะเนี่ยรูปนะครับในรูปหน้ากล่องเนี่ยใกล้เคียงกับของจริงมาก เล็กกว่านิดเดียวนะครับ เล็กกว่านิดเดียวก็ลองไปกะ <laughs> ขนาดประมาณได้ที่หน้าร้าน ก็ตอนนี้มีขายอยู่ที่ ร้านกล้องทั่วไปเลยนะครับ ราคานะครับ ราคาก็คืออยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า เพราะว่าเพราะว่า เป็น USB Microphone นะครับ แบบที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เป็น Dynamic ด้วยนะครับ มีปุ่ม Mute นะครับ มีปุ่มหูฟัง ไม่ใช่ปุ่มฟัง มีช่องเสียบหูฟังครับ ซาวเนี่ยเป็นแบบ Deliver Warm and Smooth นะครับ คือเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงในแนวทุ้มนุ่มแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม gain สังเกตว่าเขาใช้คำว่า gain นะครับ ไม่ได้ใช้คำว่า volume เนื่องจากว่า volume เนี่ยมันจะเปิดปิดเสียงเลย แต่ว่า gain ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบลบแล้วก็ก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ เสียงยังเล็ดลอดเข้าอยู่นะครับ และที่โดดเด่นเลยของรุ่นนี้ก็คือ เป็น อาร์ จี บี Lighting นะครับ Lighting สีสันเนี่ย แบบในรูปเลยนะครับ แบบในรูปเลยนะครับอ่ะ เล่าอันอื่นก่อนครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ไมค์คอนเดนเซอร์แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ทาง Advanced Photo Systems เป็นตัวแทนจำหน่ายของ FiFine นะครับไมโครโฟน FiFine เนี่ยก็ส่งมาให้ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออไมค์ไดนามิกเนี่ยบางที ในบางครั้งบางโอกาสเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไมโครโฟนไดนามิกนะครับ โดยเฉพาะ พูดคุยกับ Meeting Call คนอื่นๆ แล้วก็รอบตัวเราเสียงเนี่ยไม่อำนวยอย่างเช่นเสียงนกร้องไก่ขัน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่ใช้กับคอมพิวเตอร์แล้วก็ต้องใช้ไมค์แบบนี้นะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กถ้าเกิดว่าสเปคไม่แรงเนี่ยเสียงพัดลมเนี่ยก็จะเข้ากวนไมค์ประเภทพวกนี้มากนะครับเนี่ยกวนไมค์ประเภทพวกไมค์ตั้งโต๊ะคอนเดนเซอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์เก่าๆเนี่ยพัดลมจะดังแล้วก็กวนไมค์นะครับ คนที่อยู่ประชุมปลายทางเนี่ยก็จะได้ยินเสียงฟือตลอดกวนใจตลอดเวลานะครับ แต่ว่าไมค์ไดนามิกแบบนี้เนี่ยมันจะถูกตัดเสียงรอบข้างออกไปพอสมควรนะครับไดนามิกของตัว FiFine K หกห้าแปด ตัวนี้เนี่ย Polar Pattern เป็นแบบ cardioid นะครับ คือไม่ได้ไดนามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วแบบ อุดอู้นะครับ เหมือนอยู่ในถ้ำอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็จะมี ambient บ้างหน่อยๆ แต่ว่าตัดเสียงลงไปได้เยอะแบบที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของไมโครโฟน เค หกห้าแปด ตัวนี้กันนะครับ มาดูเลยนะครับ ไมโครโฟน เค หกห้าแปด ตัวนี้นะครับ มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ติดอยู่ให้มากับ shock mount ด้วยนะครับ shock mount คือไอ้กลมๆนั่นนะครับ แล้วก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเนี่ยก็หมุนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่โดดเด่นเลยก็คือตรงปุ่ม volume นะครับ มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับเป็นปุ่ม gain นะ ปุ่ม gain ขออภัย มีลบแล้วก็มีบวกนะครับ ก็หมุนอิสระได้เลย แล้วก็ให้ค่อนข้าง smooth นะครับ เสียงไม่ได้กระตุกวืดวาดอะไร ตอนนี้ใช้อยู่ในระดับตรงกลาง มีปุ่ม mute ก็คือใช้ touch screen อยู่ตรงแสงนั่นเลยนะครับ สีเขียวคือ on สีแดงคือ off ตัวด้านหลังด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เป็น touch screen ของ อาร์ จี บี โอ้โห เนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้นะครับเป็นไฟ อาร์ จี บี สำหรับ gaming ครับ ชาวเกมเมอร์ก็น่าจะชอบนะครับตัวไมค์อย่างที่บอกครับ ให้มาติดมากับ shock mount ไอตัวกลมๆนะครับ ตัวด้านหลังแน่นอนครับ เป็น USB ไมโครโฟนที่มีช่องเสียบหูฟังด้านข้างครับ เป็น สามจุดห้า เสียบแล้วก็มอนิเตอร์ได้เลย bypass real time มานะครับ แล้วก็ข้างๆเป็น USB Type C นะครับ ให้มาในชุดสายค่อนข้างยาวนะครับ ลากเสียบกับคอมพิวเตอร์ที่ตั้งบนพื้นเนี่ยสบายๆนะครับ อย่างที่บอกครับ ให้มา shock mount ให้ให้มากับ shock mount แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาให้ขาตั้งมาด้วยนะครับ ซึ่งขาตั้งเนี่ยโอ้โห ดูแข็งแรงมาก ไม่ก๊อกแก๊กเลยนะ ไม่ก๊อกแก๊กเลย ตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็ไม่ต้องติด boom arm แบบที่ผมติดอยู่ตอนนี้นะครับ ใช้เป็นแบบตั้งโต๊ะได้เลย แล้วก็ระดับความสูงเนี่ยสูงเลยทีเดียว ทำให้ภาคการรับเสียงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว อ่า หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โอเค แม่ไงดูภายนอกแล้วเนี่ยน่าใช้มากๆ แต่อย่าลืมนะครับ ไมค์เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อ่ะ มาดูกันสดๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับว่า อาร์ จี บี ของ เค หกห้าแปด เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ขนาดเริ่มมืดแล้วนะ เริ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยวลองปิดไฟให้หมดดูนะครับ อ่า ก็มีขนาดที่ไม่ได้แบบสว่างแบบลกนะครับ ไม่ได้สว่างแบบลก เราสามารถทัชสกรีนปิดได้ <laughs> ดีนะ ทัชสกรีนปิดได้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ คือมีปุ่ม mute คือปุ่ม mute เนี่ย เวลา mute นะครับ ปกติเรา mute พวกไมโครโฟนแบบนี้เนี่ย มันจะมีเสียงกึก กึก เวลากดเข้า ถ้าไม่อยากให้มันมีเสียงกึกกึกตอน mute เนี่ย ต้องค่อยๆแบบว่า ค่อยๆบรรจงเบาๆ <laughs> บรรจงเบาๆ แต่ว่าตัว เค หกห้าแปด ตัวนี้นะครับ ใช้ทัชสกรีน มันจะไม่มีเสียงแบบกระแทกไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่มีเสียงแบบตึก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 แต่ถ้าเกิดว่าเราตีแรงมาหน่อย ก็น่าจะเสียงเบาลงครับ หรืออาจจะไม่มีด้วยซ้ำไหนลองดู อ่า เห็นไหม คือการทัชสกรีนเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าเวลาประชุมสายหรือว่า call meeting อะไรเนี่ย เรา mute เสียงแล้วมันจะไม่กวนคนอื่นนะครับ รวมไปถึง live stream แบบนี้ด้วยเนี่ย เรา mute เสียงเข้าไป แล้วก็แทบจะไม่ได้ยินเสียง ตึกตึกตักตักของตัวไมโครโฟนเลยนะครับ ทำให้รู้สึก ไม่ไม่รบกวนคนที่อยู่ฟังอยู่นะครับไม่ถ้าเกิดเป็น call meeting ก็คงไม่ไม่กวนอะไรมากนะครับ อ่ะนี่ก็คือการใช้งานของไมโครโฟน เค หกห้าแปด นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยใช้ call meeting เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากว่าเราไม่ได้มี เหตุการณ์สำคัญที่จะต้องตัดเสียงรบกวนออกมา แล้วก็ใช้ไมค์พวกอย่างเงี้ยปกติธรรมดาได้นะครับ แต่ว่าเวลา live stream พักหลังเนี่ยก็จะกลับมาไลฟ์ด้วยไมค์ เค หกห้าแปด มันทำให้ตัดเสียงแอร์ตัดเสียงพัดลมที่อยู่ตรงเท้าอยู่เนี่ยออกไปได้นะครับ แล้วก็ซุ้มเสียงก็ออกมานุ่มนะครับ แต่ว่าไมค์ตัวนี้นะครับต้องดูดีๆว่าคนที่มีเนื้อเสียงที่หนาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้ไมค์ตัวนี้นะมันจะยิ่งหนา อ่ามันจะยิ่งทุ้มฟังแล้วอุดอู้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายหู แต่คนที่เสียงแหลมแบบผมเนี่ยเดิมผมเนี่ยเป็นคนที่เสียงค่อนข้างแหลม ไม่ได้เสียงทุ้มอะไรนะครับ เวลาทำเสียงหรือว่าถ่ายคลิปเนี่ยต้องมา อี คิว เพิ่มเสียงเบสเข้าไป แต่ว่าตัว เค หกห้าแปด เนี่ย อี คิว balance มาให้ส่วนหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งแล้วว่าเเป็นเสียงแบบ warm นะครับ เป็นเสียงแบบออกทุ้มๆ เพราะฉะนั้นรูปแบบเสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยออกมาแบบที่ได้ยินกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่าใช้งานค่อนค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ขึ้นขา boom arm แบบนี้เลยนะครับ ใช้เป็น ขาตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ขาตั้งแบบนี้เนี่ย เพราะว่าตั้งแล้วเนี่ยส่วนสูงเนี่ยมันจะอยู่ส่วนสูงในระดับที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนตามที่แนะนำไว้หรือว่า เอาที่เราชอบอะเอาเอาที่เราชอบเอาไกลๆกว่านี้ก็ได้นะนี่คือไกลนะนี่คือประมาณฟุตหนึ่งเสียงมันก็ยังได้อยู่นะครับ ก็อยู่ที่เราชอบองศาภาคการรับเสียงขนาดไหน แต่ผมก็ประมาณนี้ก็คือ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าใช้ไมค์ตัวนี้มันก็ซุ้มเสียงมันนุ่มลึกดีนะครับ มั่นใจในการ ในการทำไลฟ์หรือว่าบันทึกนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Advanced Photo System ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ทดลองใช้แล้วก็ได้เวลาที่จะมาพูดคุยกันใน Story Room Helog บอกเล่าแบบนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาบอกเล่ากัน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ